ผมมาซื้อให้พี่บ่อยมากเลย แต่ว่าพี่อาจจะจำหน้าผมไม่ได้จำหน้าได้ไหม
จำจำจำ
ไม่ได้ สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ยูเนียนมอลล์นะฮะ ผมจะมาช้อปปิ้งเพราะว่าวันนี้วันหยุด โดยที่มีเงิน 1,000 บาทนะครับ เราจะมาดูกันว่าผมเนี่ยจะซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าร้านร้านหนึ่งนะ ผมเล็งไว้คือตัวนี้ครับทุกคนครับ นี่ฮะ เสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อ oversize นะครับ คือเอาไว้ไปเที่ยวทะเลหรือว่าใส่ชิวๆได้ ผ้ามันนุ่มมากนะทุกคน แต่ปกติแล้วยูเนียนมอลล์เนี่ยเสื้อตัวหนึ่งจะอยู่ที่ราคาประมาณ 250 ถึง 1,000 อะไรเงี้ยนะฮะ ใช่ไหมครับพี่เอาเสื้อนี้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
590
590 บาทนะครับ ลดได้สุดเท่าไหร่พี่ลดหน่อย
ให้400
400คือสุดเลยเหรอ
ใช่เต็มที่แล้ว
400คือสุดพี่เขาบอก ถ้า400 บาทเนี่ยผมจะสามารถซื้อได้แค่3ตัว มันไม่เฟี้ยวพี่แบบว่าผมมาซื้อให้พี่บ่อยมากเลย แต่ว่าพี่อาจจะจำหน้าผมไม่ได้จำหน้าได้ไหม
จำ
ไม่ได้ โอเค พี่ถ้าเกิดแบบว่า ผมขอพี่เท่าไหร่ดีวะสัก250อย่างนี้ได้ไหม250 250ได้ไหม ดูพี่หนักใจกับผมมากเลยอะ เนี่ยนะทุกคนครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอุดหนุนใหม่ๆสัก250
ได้
ได้หรือเปล่าสัก250ได้ไหมพี่
ได้ ได้350
350คือสุดเลยเหรอ
ใช่
300ได้ไหมอ่ะเรา300ให้ผมหน่อยผมทำคลิปอยู่เนี่ยทุกคน นี่เขาดูวิธีทำยังไงให้ต่อราคาได้เนี่ยผมขอ300แล้วเดี๋ยวผมมาซื้อใหม่วันหลัง300นะพี่
อ่ะให้อ่ะให้อ่ะให้พิเศษ
พี่จำได้เจ้าของร้านยูเนียนมอลล์นะครับชั้นไหนชั้นอะไรนะครับ
F3 ค่ะ
F3 นะครับอยู่ขึ้นมาฝั่งขวาแล้วอยู่ริมสุดเลยอ่ะนะครับ
ชื่อร้านไอเชอร์นะคะ
เด็กเต้นเนี่ยมาซื้อร้านนี้บ่อยมากพี่ผมก็ได้แนะนำมาจากเด็กเต้นด้วยกันซ้อมเต้นอะไรเงี้ย
แต่เขามาเป็นกลุ่มๆใช่ไหม
โอ้ผมไม่แน่ใจว่าเขามาเป็นกลุ่มไหมหลายคนครับที่ผมไม่รู้จักก็มา
อ๋อ
ใช่ครับขอบคุณมากครับมาบ่อยโอเคทุกคนเท่าไหร่นะ300ลดเหลือ700ปะ เดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่งตอนนี้ผมได้เสื้อมาแล้วตัวหนึ่งนี่นะฮะตอนนี้ได้มาตัวหนึ่งแล้ว300ทำคลิปแบบว่าเงิน 1,000 ของผมเนี่ย ผมจะซื้ออะไรบ้างละกันต่อโหดๆแม่งทุกร้านเลยนะทุกคนครับ แต่ผมหาจะซื้อแต่เสื้อวันนี้ผมเล็งเสื้อไว้เอาไว้ใส่ซ้อมเต้นเอาไว้ใส่ไปกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมเจอแล้วฮะผมเจอแล้ว โอ้ชุดนี้ อ๋อต้องบอกว่า ชุดนี้เนี่ย เหมาะกับเดียนมากๆเลยนะคะ มา หมวกนี้น่ารักมากเลยทุกคนครับ เฮ้ยกลางวันเราไม่เห็นเลย กับ ปกติแล้วเคยแวะมาซื้อร้านนี้บ่อยๆ ร้านนี้มีเซลล์ไหมครับว่า700 บาทของผมจะทำอะไรได้บ้างอะไรที่มันคุ้มค่าที่สุดในร้านนี้บ้างครับเสื้อตัวละพันลดได้เหลือตัวละ200ได้ไหม ผมอยากได้เสื้อแขนยาว ผมขอดูตัวสีเทานี้ได้ไหม สีเทามันเท่นะมีสีเหลืองเลยครับ ทุกคนตัวนี้สวย มีอะไรไม่รู้ห้อยเต็มเลยอันนี้เท่าไหร่อะครับ
อันนี้590จ้ะที่มันจะเป็น free size อะค่ะ
free size 590พี่ลดได้เหลือเท่าไหร่ครับเอาแบบสุดๆเลยได้ไหมสุดๆเลยอะ
ถ้ารุ่นนี้ให้ไป
เอาถูก
550 นะคะ
กว่าคนอื่นได้ไหม
ปกติมันจะลดไม่ได้
หรอ
ใช่เพราะว่าอันนี้ราคา
590เหลือ550สัก450ได้ไหม
อันนี้มันขายถูกแล้วค่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าผมซื้อบ่อยมากเลยนะพี่ได้กำไรจากผมจากร้านนี้ไปประมาณ 400,000 แล้วนะผมว่า ผมขอสักให้พี่450เอาเดี๋ยวผมกลับมาซื้ออีกตัวหนึ่ง450
อ่า
yes ได้450จ่ายตังค์ นะครับ450 บาท มีชื่อร้านชื่ออะไรอะครับ
อันนี้ก็ไม่มีชื่อร้านเลย
เอาไม่มีชื่อร้านเหรอครับ จริงไหมเนี่ย ไม่มีชื่อร้านจริงเหรอพี่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอ้าชิบหายแล้ว
อ๋อนี่ชื่อร้าน
Sexy Shop เหรอครับ ร้านชื่อ Sexy Shop เสื้อแม่งอย่างเกาหลีอะทุกคน เสื้อเลยแม่งมันไม่ได้เซ็กซี่เลยนะเสื้อมัน Korea มากเลย นี่มัน Korea Shop นี่หว่าได้อีกตัวหนึ่ง แต่มันแพงมากเลยแต่ละตัวที่ซื้อ สรุปว่าไม่เหลือตังค์ให้ซื้ออะไรแล้วได้2ตัว <coughs> จบแล้ว <coughs> ขอบคุณครับ ตอนนี้เหลือตังค์ทั้งหมด250 บาทที่จะเอาไปซื้อต่อได้ซื้ออะไรได้อีก ไปดูกัน จาก2ร้านที่ผมซื้อไปนี่ผมเป็นลูกค้าประจำจริงๆนะครับอันนี้ของจริงเลยแล้วมีอีกร้านหนึ่งร้านนี้เนี่ยเขาจะเปิด2ห้องครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเสื้อเนี่ยเซลล์เนี่ย250พอดีเลยเนี่ย ผมกำลังตามหาเสื้อ250 บาทฝากถือหน่อยได้ไหม อันนี้น่ารักวะ250 บาทเอง ไปด้านนี้ นี่สีเหลืองเนี่ยสวยเนี่ย สีเหลืองสวยนะ สวยดีผมมันคงเยอะกว่า250อ่ะ อันนี้490 บาทใช่ไหมครับมีไซส์เดียวเหรอครับ
มีไซส์ XL กับ 2XL
เดี๋ยวเราลองไปต่อตอนนี้เหลือตัง250 บาทเสื้อมัน490ใช่ไหมตะกี้โอ้โหมันจะต่อไง250 <laughs> ปะเนี่ย คุณพี่ครับ250ได้ไหมอ่ะ ก็เฮียแล้วน้อง250ได้ไหมอ่ะ
490
<laughs> ลดพิเศษเลยนะได้เท่าไหร่400ได้ไหมครับได้ผมซื้อประจำเลย ได้ครับ ได้แล้วครับทุกคน <laughs> ราคาอาจจะ ต่อไม่ได้มากเพราะส่วนใหญ่ร้านนี้เขาขายถูกอยู่แล้วอะราคาเซลล์ นะคือมันต่อไปจะไม่ค่อยได้เหมือนร้านอื่นถ้าเกิดร้านที่แบบไม่ได้เปิดป้ายเซลล์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับไปดูใหม่
750บวกกับ400เป็น750บวก400เป็น 1,150 บาท 1,150 บาทได้เสื้อมา3ตัวที่สวยมากเฮ้ยมันคุ้มนะมันคุ้มนะโอเคแค่นี้ไม่มีอะไรมากก็ แบบว่า <laughs> รวยมาช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้โอเคครับผมก็ได้เสื้อมาเป็นที่เรียบร้อย3ตัวนะครับ <coughs> ก็ต่อไปแบบว่าไม่น่าเกลียดนะทุกคนฮะคือจากราคา450จะให้ลดมาเหลือ200มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วตามนั้นฮะตามนั้นจะอัพคลิปสนุกๆเรื่อยๆนะฮะแบบว่า ทุกเรื่องเลยของผมนะครับบ๊ายบายครับ